สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ ในวันนี้ผมสวมใส่นาฬิกาแบรนด์ Longines นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้พูดผิดเสมอเลย พูดว่า Longines นะครับ ที่จริงแล้วคือ Longines นะครับ เราจะเรียนรู้นาฬิกาแบรนด์ Longines เนี่ยมันจะต้องมีที่มาที่ไปมากมายเลยนะครับ ผมสังเกตเลยว่าแบรนด์ Longines เนี่ยทำไมมันมีมากมายในเรื่องของ คอลเลกชันในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจมันมากเลยนะครับ ก็คือในตระกูลของ The Longines Master Collection นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพูดถึงในตระกูลนี้แหละ แต่เป็นฟังก์ชันของ moonphase นั่นเองนะครับ มันคือนาฬิกา Full Function ประเภทหนึ่ง วันนี้ผมสนใจมันก็เพราะว่ามันมีกระแส fever มาจากในหนัง The King Eternal Monarch นั่นเองนะครับ เป็นกระแสหนังซีรีส์ของเกาหลีนั่นเองนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากกว่านี้นะครับ ก็คือแบรนด์ของ Longines ที่มันมีระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะครับ ย้อนกลับไปดูคือปี 1832 เลยนะ ปัจจุบันเนี่ย 188 ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ที่มี story ที่เก่าแก่มากๆเลย มีฟังก์ชันที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะ และก็มีความสง่างามในแบรนด์ของเขาด้วยนะครับ เขาจะสะท้อนมันออกมาในแบบไหนได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังซีรีส์น่ะก็คือเอาบุคลิกสะท้อนออกมาจากการสวมใส่ในบทบาทของคิงนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจมันด้วยนะครับ ก็คือว่าในประวัติศาสตร์ของการเป็นแบรนด์ Longines เนี่ยได้รับการรับเลือกให้เป็นผู้สนับสนุนทางการกีฬาในระดับนานาชาติอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ Longines เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าแบรนด์ Longines เนี่ยให้คุณค่าอะไรกับเราได้บ้างนะครับ บนโต๊ะของผมตอนนี้มีนาฬิกาอยู่ทั้งหมด 3 เรือนบวก 1 เรือนในนี้นะครับ จะทำการ unbox ให้ดูนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึง story ของแบรนด์ Longines ก่อนนะครับ ในนาฬิกาเรือนนี้นะครับ คือหนึ่งในตระกูลของ The Master Collection แต่ว่าเผอิญว่านาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกา limited นั่นเอง ผมจะพูดให้ฟังว่าแบรนด์ของ Longines เนี่ยปัจจุบันเนี่ยกว่า 188 ปีแล้วนะครับ นับจนถึงปี 2020 นะ มีระยะเวลาที่ยาวนานมากเลย แสดงว่าในอดีตนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยการพัฒนากลไก mechanic เนี่ยมาจากรูปแบบของ Pocket Watch ก่อนนั่นเองนะครับ ผ่านมา 188 ปี เรามาลองดูกันนะครับว่านาฬิกาที่ เราได้สวมใส่ที่เรานิยมที่เราได้ใช้เนี่ยและปัจจุบันเนี่ยในกล่องเนี่ย ผ่านมา 188 ปีเนี่ยหมายความว่า กลไกของเขาเนี่ยจะต้องถูกพัฒนามาอย่างสูงสุดเลยนะครับและหนึ่งในนาฬิกาที่สร้างความนิยมให้กับแบรนด์ Longines เนี่ยอันนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับ Longines ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ทำตัวเรือนได้บางมากๆเลยนะครับอย่างไรก็ไม่น่าสนใจเท่ากับในกล่องนี้นั่นเองนะครับเรามาลองดูกันเลยนะครับว่า Longines Master Collection ในกล่องนี้ เปิดให้ดูเลย Longines Master Moonphase นั่นเองนะครับมาลองทำความเข้าใจกับนาฬิกาเรือนนี้กันดูเลยนะครับ นาฬิกา Longines ทุกเรือนเนี่ยจะมาพร้อมกับกล่องที่เป็นไม้นะฮะเพราะฉะนั้นในความหรูหราของเขาเนี่ยให้อันนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ Longines เนี่ยมันมาคู่กับความสง่างาม ควบคู่กับตระกูลของ Master Collection นั่นเองนะครับหนึ่งในตระกูลของ Master Collection ก็คือ Moonphase เรือนนี้ให้ดูชัดๆนะครับนาฬิกา Longines Master Moonphase เนี่ยให้รายละเอียดอะไรกับเราบ้างนะครับสิ่งที่ผมเห็นบนหน้าปัดของเขานะครับมีวัน วันที่ เดือน จับเวลา และ Time Zone ก็คือกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะครับ3องค์ประกอบหลักนะครับที่ผมเห็นว่าราคาของนาฬิกาเลยเนี่ยมันจะให้ค่านั้นได้คือเรื่องประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ2เรื่องฟังก์ชันที่ถูกพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ3คุณค่าความสง่างามของแบรนด์ที่ให้อันนี้มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในนาฬิกาเลยเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะหลายแสนนะแต่ว่านาฬิกาเลยเนี่ยผมดูราคามาคือแสนต้นๆแค่นั้นเองนะครับมีหลายแบรนด์นะครับที่มีฟังก์ชันลักษณะแบบนี้แต่กลไกไม่เหมือนกันนะฮะในแต่ละแบรนด์ก็จะมีเครื่องเป็นของเขานั่นเองอันนั้นมูลค่าเกินกว่านี้ไปหลายเท่าตัวนะครับสำหรับนาฬิกาเลยเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะมีมูลค่าที่แพงเลย แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นว่ามันคุ้มสุดๆเลยนะครับสำหรับนาฬิกาในหลักราคาแสนต้นๆนั่นเองทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกลไกของเขาดูนะครับว่าในรายละเอียดฟังก์ชันของเขาเนี่ยมีวิธีการเล่นอย่างไรแบบไหนนั่นเองมาลองดูกันนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงฟังก์ชันเรามาดูเอกลักษณ์ของ Longines ก่อนนะครับนาฬิกาตระกูล Master Collection นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเขาจะมาด้วยสีเงินบาริคอนบนหน้าปัดเรือนนี้นะครับ และควบคู่กับเข็มที่เป็น Blue Steel ด้วยนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปถึงฟังก์ชันเนี่ยก็ไปดูเรื่อง Material ของเขาก่อนนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เป็นตัวเรือน Stainless Steel นะครับอย่างที่เราเห็นเป็นสีเงินแบบนี้มาพร้อมกับกระจกที่โค้งเล็กน้อยนะครับผมจะลองลูบดูนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเรียนรู้เรื่องบานพับก่อนที่จะมาเรียนรู้เรื่องสายนะครับคือเป็นบานพับล็อก เขาเรียกว่าบานพับล็อก3ชั้นนะฮะ อันนี้เรียกว่าล็อก 1 อันนี้เรียกว่าล็อก 2 นะครับ แล้วก็ล็อก 3 อยู่ด้านในถูกซ่อนอยู่ แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ของปีกนกด้วยนั่นเอง ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มีดีที่ตรงไหน ไปพูดถึงฟังก์ชันนะครับ ในเข็มทั้งหมดบนหน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ผมนับได้ทั้งหมด 7 เข็มนะครับ จะแบ่ง ฟังก์ชันให้ดูแบบนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เดินด้วยเข็มวินาทีในตำแหน่ง 9 นาฬิกาเป็นเข็มที่เล็กที่สุด สั้นที่สุดนะครับ และก็นาทีคือเข็มใหญ่ และเข็มสั้นตำแหน่งที่ผมชี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันแรกนะครับ แต่ว่าแถมมาด้วยการบอก time zone ด้วยเข็มยาวตำแหน่ง 9 นาฬิกานะครับ ให้ลองสังเกตที่เลขอาราบิกนะครับ มันจะมีเลขตั้งแต่เลข 2 ถึง 24 แสดงว่ามันบอกเป็นกลางวันกลางคืนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งของเข็มเนี่ยชี้ที่ประมาณ 17 นาฬิกาแสดงว่ามันเป็น PM นั่นเองนะครับ ให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับ และมันยังบอกรายละเอียดของข้างขึ้นข้างแรมด้วยวงกลมตำแหน่ง 6 นาฬิกานั่นเองนะครับ ผมจะลองเลื่อนให้ดูนะครับว่าวิธีการปรับ moonphase เนี่ยทำได้ง่ายด้วยวิธีการเล่นที่เม็ดมะยมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ฟังก์ชันข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะครับ จะเห็นว่า moonphase เนี่ยขยับไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเราหมุนลงเนี่ยเราจะเห็นว่า เข็มก้ามปูหรือเรียกว่าเข็มพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ได้นะครับ มันจะหมุนไป อันนี้ จะบอกว่ามันเป็น ฟังก์ชันของวันที่นั่นเอง เรามาลองดูว่าวันที่เนี่ยไปครบที่ 31 วันนั่นเอง แสดงว่านี้เป็นวันที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเพิ่มอีก เป็นบอกวันนะครับ และบอกเดือนแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ แต่ถ้าผมต้องการที่จะปรับวัน ให้เร็วมากขึ้น ผมจะต้องใช้ตัว pusher จิ้มที่ตำแหน่งด้านข้างของนาฬิกานั่นเอง สอดแทรกนะครับ เราไม่สามารถใช้ไขควงหรือเหล็กแหลมๆใช้แทนตัว pusher ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อันเนี้ยมาให้กับนาฬิการุ่นนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมาจากนาฬิกาเรือนนี้คือเห็นปุ่มด้านข้าง 2 ปุ่มนี้ไหมฮะ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องจับเวลาในนาฬิกาเรือนนี้ด้วยเช่นกัน นาฬิกาเรือนนี้มีการจับเวลาได้ทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า 12 ชั่วโมง เมื่อเราจับเวลาแล้วมันจะเดินหน่วยเป็นวินาทีของเข็มยาวตรงกลางนะครับ และหน่วยของนาทีอยู่ตำแหน่งด้านบนนั่นเองนะครับ ตำแหน่ง 12 นาฬิกา อันนี้เป็นหน่วยของการจับเวลาเป็นหลักนาทีและหลักชั่วโมงอยู่ตำแหน่งด้าน 6 นาฬิกานั่นเองนะครับ สรุปแล้วนาฬิกาเรือนนี้มีฟังก์ชันแบบนี้ครับ มันสามารถบอกวินาที นาที ชั่วโมง อันนั้นเข้าใจอยู่แล้ว แถมมาด้วย time zone ตำแหน่ง 9 นาฬิกา คือบอกกลางวันและกลางคืนนะครับ อันนี้ 1 ชุดนะครับ บอก moon phase อันนี้เป็นอีก 1 ชุดนะครับ และบอก วัน วันที่ เดือน อันนี้เป็นชุดที่ 3 นะครับ พร้อมฟังก์ชันจับเวลา อันนี้เป็นชุดที่ 4 นะครับ นี่แหละเป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันเขาเรียกว่า full function หรือเรียกว่าเป็นนาฬิกาประเภท complicate นั่นเองนะครับ Longines เขาให้ฟังก์ชันของนาฬิกาในตระกูล Master Collection เนี่ยคือสูงสุดคืออยู่ที่นาฬิการุ่นนี้นั่นเอง นาฬิกา Longines Master Collection ที่ให้รายละเอียดที่ผมได้พูดไปนะครับ หนึ่งในตระกูลของ Master Collection เนี่ยคือ moonphase เรือนนี้นั่นเองนะครับนาฬิกาเรือนเนี่ยราคาแสนต้นๆ แต่ว่าคุณค่าของเขาเนี่ยหลายแสนเลยทีเดียวนะครับนาฬิกาในบางแบรนด์ที่มีรายละเอียดของฟังก์ชันที่มากเท่านี้เนี่ยราคาหลักล้านก็มีนะครับอยู่ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาที่คุณมองหาสักเรือนหนึ่งที่มีฟังก์ชันแบบเหมือนกับนาฬิการุ่น moonphase เรือนนี้นะครับ เรือนนี้ตอบโจทย์ทุกประการให้กับคุณได้นะครับ ดังสโลแกนที่ว่า Elegant is an attitude เพราะฉะนั้นคนที่อยากติดตามเรื่องความสง่างามคุณค่าของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ มันอยู่ในหนังเรื่อง The King Eternal Monarch นั่นเองนะครับ ซีรีส์ดังในปี 2020 ถูกสวมใส่โดยลีมินโฮนะครับ บทบาทของคิงในซีรีส์ของเกาหลีนั่นเองนะครับ แล้วพบกัน Lek Mano